มาแนะนำตัวควบคุมอาหารสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ทดแทน มื้ออาหาร หมายความว่ากินแทนอาหารมื้อเดิม รายจ่ายเหมือนเดิม ลดน้ำหนักได้ ผ่านมาตรฐานอย.กว่า100ประเทศทั่วโลกมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย.กำหนดให้1มื้ออาหาร เราต้องได้พลังงาน 200 ถึง 400 กิโลแคลอรี่ และต้องได้สารอาหารเพียงพอตามที่ร่างกายของเราต้องการ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้พลังงาน 220 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 มื้อ ให้สารอาหารคิดจากคนใช้พลังงาน วันละ 1,200 กิโลแคลอรี่ต่อวัน นั่นหมายความว่าเราสามารถลดน้ำหนักลงได้ โดยไม่โทรม หน้าตาผิวพรรณของเราจะสดใสขึ้น สุขภาพจะดีขึ้น ตามลิงก์ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ